ต้องขออนุญาตขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะครับที่ ผมเชื่อว่าพี่ๆทุกคนแล้วก็ประชาชนเนี่ยมีความเป็นห่วง พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบุรีทุกท่านนะครับเพราะว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย การติดเชื้อ โควิดเนี่ยมันเป็นประเด็นที่ ทำให้เราด้านสุขภาพเอง เกิดการเจ็บป่วยแล้วก็ด้านเศรษฐกิจสังคมเนี่ยอาจเกิดปัญหาได้ ผมว่าวันนี้เป็นสิ่งวันที่ดีมากที่เราได้มีโอกาสได้ ทำความเข้าใจกับพี่พี่น้องประชาชนนะครับที่จะ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับผมในฐานะของผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีเนี่ย ก็ได้ ต้องขอบคุณพี่ๆนะครับสิ่งที่ผมจะพูดมีสองประเด็นนะครับนะประเด็นแรกก็คือในเรื่องของการรักษา ซึ่งการรักษาตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้พี่ๆได้เรียนถามท่านผู้ว่าท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดท่านรองผู้ว่าเรียบร้อยแล้วนะครับว่า ยังไงก็ตาม คนไข้ที่ป่วยขึ้นทั้งหมดเนี่ยผม ได้ สร้างความมั่นใจต่อพี่น้องประชาชนก่อนนะตอนนี้นะฮะ โรงพยาบาลพระจอมเกล้าพร้อมกับโรงพยาบาล ชุมชนประจำอำเภอในทั้งหมดแปดแห่งเนี่ยได้รวมผนึกเป็นกำลังเดียวกันแล้วนะครับพร้อมที่จะดูแลคนเจ็บป่วยทั้งหมดซึ่งแม้จะหนักหนาสาหัสพอสมควรแต่ผมว่าตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าหลังจากที่เรารวม เป็นเตียงจังหวัดเพชรบุรีไม่ใช่เตียงโรงพยาบาลใดโรงพยาบาลหนึ่งครับมีทั้งเตียงรวมโรงพยาบาลบวกกับเตียงที่เป็น โรงพยาบาลสนามเนี่ยทำให้เราดูแลรักษาคนไข้เนี่ยได้ดีขึ้นและตอนนี้เป็นช่วงของวันที่เริ่มออกจากโรงพยาบาลเป็นจำนวนเยอะเห็นได้ว่าการดูแลการรักษาผมว่ามีความมั่นใจ ถ้ามีอาการรุนแรงเนี่ยได้ตอนนี้มี พี่น้องชาวสาธารณสุขเนี่ยจังหวัด วันนี้ก็มีจาก สุพรรณบุรีจากกาญจนบุรีราชบุรีเนี่ยเข้ามาช่วยเราแล้วท่านห้ามเรื่องการรักษาเนี่ยท่านมีความมั่นใจได้แต่อย่างไรก็ตามผมไม่อยากให้พี่น้องทุกคนเจ็บป่วย นั้นจึงมีความสำคัญในเรื่องของมาตรการการควบคุมโรค ก็ขออนุญาตทำความเข้าใจการควบคุมโรคง่ายๆเลยนะครับ ง่ายสุดหัวใจการควบคุมโรคคือหาคนป่วยให้เจอ กับหาคนที่ไปสัมผัสให้เจอให้ได้ แล้วกำจัดอยู่ในวงแคบเพื่อป้องกันการกระจายออกไปสู่ชุมชนให้ได้นะครับนั่นคือหัวใจก่อน งั้นถ้าเกิดเราเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเรามาดูว่าปัญหามันเกิดที่ตรงไหนนะครับง่ายๆตอนนี้เนี่ยถ้าเรายกตัวอย่าง โรงงานแห่งหนึ่งที่เป็นขนาดใหญ่เนี่ยมี การติดเชื้อปริมาณเยอะเพราะนั้นเราต้องทำไงก็ได้ให้เขาอยู่วงจำกัดนั่นหมายความว่าให้อยู่ในโรงงานให้ได้ แต่ถ้าออกไปปั๊บก็เหมือนผึ้งแตกรัง ก็ไปต่อยเจ็บปวดก็กระจายไปเรื่อยๆกระจายเรื่อยทำให้เกิด ติดเชื้อไปทั่วเลย นั่นจึงเป็นที่มาว่า เอ๊ะมีมาตรการอะไรที่ดีที่สุดในช่วงเวลานี้โดยที่ให้เศรษฐกิจและสังคมเนี่ยดำเนินการไปได้ นะครับไม่เกิดความเสียหายโดยเฉพาะการควบคุมโรคที่ดีที่สุด ซึ่งใช้ที่อื่นไม่ได้ผล จึงมีคำว่า bubble and seal เป็นภาษาอังกฤษ ก็ง่ายๆครับ สมมติมีโรงงานโรงงานหนึ่ง มีผู้ติดเชื้อในโรงงาน เราก็เฝ้าระวังเรื่อยถ้าเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยแสดงว่าการควบคุมแรงงานเนี่ยเริ่มไม่เป็นผล จึงต้องมีความร่วมมือ ง่ายที่สุดคือให้เขาทำงานในนั้นแหละอย่าออกจากโรงงานห้ามออกจากโรงงานให้ได้ก็เรียกว่าเหมือนไข่แดง อยู่ข้างในให้เขาทำงานวิ่งไประหว่างจัดที่พักให้เขาในโรงงานเช้ามาตื่นมาก็ทำงานเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยเจ็บป่วยเนี่ยเขาเป็นคนที่แข็งแรง ทุกวันจะตรวจเหมือนตรวจร่างกายเลย เช้ามาก็ตรวจร่างกายเขาว่ามีไข้ไหมมีไข้ปั๊บเจ็บป่วยปั๊บ ตรวจแล้วดึงออกมาเข้าโรงพยาบาลสนามเข้าโรงพยาบาล งั้นชีวิตเขาก็อยู่ในโรงงาน โรงงานก็เปิดได้ก็เช้าไปเดินกลับเช้าไปเดินกลับอย่างนี้ทุกวันครับ เรียกว่าซิล ประเด็นที่สอง เผอิญในโรงงานเนี่ยมันมีที่ อย่างที่พี่บอกว่ามีหอพักอยู่ข้างนอก พอหอพักอยู่ข้างนอกปั๊บ วิธีการก็คือหนึ่งเช้ามาเนี่ยเขาเดินจากหอพักห้ามออกจากนอกเส้นทางเหมือนทางปลวกครับที่เวลาเดินไปเทจะกินปลวกกินไปตามบ้านนะเขาอยู่ในอุโมงค์เช้ามาก็เดินไป ทำงานเย็นมาก็กลับที่บ้านนะครับอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่การควบคุมโรคจะ ควบคุมได้ดีนั่นคือการทำแบบนี้คือการป้องกันไม่ให้เขา ออกไปสู่ชุมชน แต่ต้องดูแลเขาให้ดีหนึ่งเช้าต้องมีอาหารครบสามมื้อทุกวันอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ออกไปไหนห้ามเลยว่าขอเวลาแค่ สิบสี่วันทำแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้การควบคุมโรคได้ดีเพราะเราต้องการไม่ให้คนที่สัมผัสเชื้อหรือคนที่ติดโรคเนี่ยไปเดินตลาด ไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างนี้ไม่ได้ งั้นมาตรการมาตรการนี้จึงต้องเข้มแต่ระหว่างนี้เนี่ย ก็มีประเด็นอีกว่าแล้วคนที่อยู่ที่หอเนี่ยไม่ได้อยู่โรงงานนี้ ใช่ไหมครับทำยังไงถึงจะให้คนกลุ่มนี้เนี่ย ไม่ไปสัมผัสโรงงานอื่นก็จะกลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้อันนี้เราคุมยากง่ายที่สุดครับวิธีการก็คือเมื่อเขากลับไปเนี่ย ไปอยู่ที่หอเขา อาจจะต้องแยกกันโดยใช้ social distancing คือใส่แมสอย่างเงี้ยครับใส่หน้ากากห้ามทานอาหารร่วมกัน นะครับ พอครบสิบสี่วัน ทุกอย่างจะปกติหมดนั้นคนที่อยู่ในหอนั้นจะต้องถูกเฝ้าระวังเช้ามาต้องวัดอุณหภูมิเช้ามาต้องวัด ว่าตัวเองปวดหัวตัวร้อนไหมบอกปั๊บเราจะรีบไปดูแล งั้นถ้าเราทำแบบนี้ปั๊บเนี่ยความตื่นตระหนักทั้งหมดจะค่อยๆดีขึ้น เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ไม่ใช่สาธารณสุขเท่านั้น ถ้าพวกเราเข้าใจ สังคมบริบทต่างๆเข้าใจหมดว่า ทำแบบนี้เนี่ยมันจะลดลงจะเห็นได้ว่าจากมาตรการแบบนี้ที่สมุทรสาคร ที่ชลบุรีเนี่ยทำได้ผล งั้นถ้าเราปิดโรงงานสมมตินะฮะปิดโรงงานปั๊บเนี่ยเหมือนเพิ่งแตกรังเขาไปอยู่ปั๊บเขาหนีเลย เพราะว่าไม่มีงานทำก็ต้องไปหางานทำ พอไปหางานทำปั๊บก็ไปแพร่เชื้อไปเรื่อยมันก็เลยวงข้ามจังหวัดไปเรื่อยๆหรือข้ามอำเภอไปเรื่อยๆสิ่งที่เรากังวลตอนนี้คือเราไปทำทำยังไงก็ได้ให้เขาอยู่ที่โรงงานกับที่หอพักให้ได้ ภายใน สิบสี่ถึงยี่สิบแปด วันนี้ต้องอยู่แบบนี้ให้ได้ ทุกคนอดทนนิดหนึ่ง อดทนชาวบ้านก็ไม่ต้องหวาดไม่วิตกว่า ต้องช่วยกันดูแลว่าอย่าให้เขาออกจากนอกพื้นที่ต้องช่วยกันเฝ้าระวังเขาถ้าเขาออกมาบ้านเราเนี่ยเป็นปัญหาแน่ ผมเชื่อว่าถ้าพี่น้องชาวเพชรบุรีชาวอำเภอต่างๆที่มีหอพักรอบนอก ส่วนราชการภาครัฐต่างๆเนี่ยช่วยกันตรงนี้ผมว่าไม่นานเกินรอครับเราจะปิด คลัสเตอร์ตรงนี้ได้ นั้นเรื่องของการควบคุมโรคเนี่ยผมคิดว่ามาตรการนี้เป็นสิ่งที่ที่สุดการที่เราปิดโรงงานน่ะ มันก็เหมือนกับว่า ไม่ให้คนเข้าโรงงานเพราะโรงงานไม่ได้เป็นตัวแพร่เชื้อคนแพร่เชื้อคือ คนป่วยครับคนติดเชื้อครับการปิดโรงงานปิด โรงงานเป็นสิ่งแวดล้อมเป็นสถานที่ไม่มีเชื้อโรคเชื้อโรคอยู่โรงงาน โรงงานก็แพร่ไม่ได้แต่คนที่แพร่คือคนเนี่ยครับที่อยู่โรงงานที่ที่ออกไปข้างนอกเนี่ยทำอย่างไรพวกเราช่วยกันดูแลว่าให้เขาอยู่ที่บ้านกับให้อยู่ที่ทำงานภายใน สิบสี่ถึงแปด วันจบครับนะนี่ผมยกตัวอย่างอธิบายเข้าใจง่ายๆเปรียบเสมือนที่พูดง่ายๆเป็นรังปลวก ให้เขาอยู่ในรังนะให้เดินตามท่อนั้นให้ได้อย่าออกนอกเส้นทาง แค่นี้ประมาณ สิบสี่ วันถึง ยี่สิบแปด วันทุกอย่างจบครับแล้วพวกเราพี่น้องชาวเพชรบุรี ช่วยสอดส่องบอกว่าเอ๊ะมันมีคนออกมานะปั๊บทางภาครัฐทางท่านผู้ว่าทางรองผู้ว่าทาง ตำรวจทหารจะได้ไป ใช้มาตรการของสังคมส่วนหนึ่งมาตรการของทางรัฐส่วนหนึ่งที่ไปบอกว่าเราช่วยกันวันนี้ถ้าเราไม่ช่วยกัน สิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมคือเพชรบุรีมันจะแตก สิ่งที่เรากลัวที่สุดคือคนที่กลับไปแล้วไปอยู่กับพ่อแม่พี่น้องเขานั่นแหละโดยเฉพาะคนที่อายุสูงอายุถ้าวงนั้นเกิดขึ้นเนี่ย ตอนนั้นจะบาดเจ็บมากกว่านี้แต่ตอนนี้เป็นเอิญที่คนเจ็บป่วยที่เป็นแข็งแรงซึ่งเราเห็นว่าการเจ็บป่วยทั้งหมดที่เกิดมาเนี่ย เรากลับมาสู่ระบบการรักษาปั๊บเนี่ยออกไปเกินกว่าครึ่ง ไปเรื่อยๆครับ เหลือคนที่ป่วยที่จริงๆเนี่ยอยู่ไม่กี่คนซึ่งตรงนี้เองผมว่าเอาเข้าระบบให้ได้ก่อน เมื่อเข้าระบบการรักษาเสร็จปั๊บเราค่อยๆคัดแยกทีละคนว่าใครเสี่ยงสูงเนี่ยใช้ความ เอื้ออาทรความเมตตาความอดทนทุกคนช่วยกันในสังคมผมว่าเพชรบุรี งวดนี้รอดแน่นอนครับขอบคุณมากครับ